สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ ก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กัน ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับ มาดูฟุตบอลวันนี้กันครับ วันนี้วันพฤหัสที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีฟุตบอลหลากหลายลีกที่เตะกันในยุโรปนะครับโค้ชเฮียก็หยิบคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ สี่ คู่นะครับ เริ่มกันที่คู่แรกเป็นฟุตบอลเพย์ออฟของประเทศเยอรมัน คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างสตุ๊ตการ์ตจะเปิดสนาม เมอร์เซเดส-เบนซ์ อารีนาต้อนรับการมาเยือนของฮัมบูร์ก คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า มาถึงคู่ถัดไปครับก็เป็นฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกรอบเพย์ออฟเป็นการพบกันระหว่างฮีเรนวีนเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้คู่นี้คิกออฟเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า มาถึงคู่ถัดไปครับเป็นการพบกันระหว่างอูเทรคจะเปิดบ้านพบกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงมาปิดท้ายวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์รอบเพย์ออฟคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างแพทริกทิสเทลจะเปิดบ้านพบกับลอสเคาที่คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีสองตรงเช่นกันครับ เพื่อนๆท่านไหนครับต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผมมาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลเพย์ออฟประเทศเยอรมันครับเป็นการเลื่อนชั้นและตกชั้น คู่นี้เป็นการเตะนัดแรกครับเป็นการพบกันระหว่างสตุ๊ตการ์ตทีมอันดับ สิบหก ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันจะเปิดบ้านพบกับฮัมบูร์กทีมอันดับ สาม ในบุนเดสลีกาเยอรมัน สอง คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเรทราคาคู่นี้ครับให้สตุ๊ตการ์ตเจ้าบ้านเป็นต่อครึ่งคุบลูกสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูกมาดูผลงานของสตุ๊ตการ์ตกันจบในลีกด้วยอันดับ สิบหก ลงเล่นในลีกไปแล้ว สามสิบสี่ นัดมีอยู่ สามสิบสาม คะแนนผลงานการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ไป หก ยิงได้ ยี่สิบสาม ประตูเสีย ยี่สิบสอง ประตูอัตราวินเรทอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดูผลงานของฮัมบูร์กครับจบฤดูกาลด้วยอันดับ สาม ในลีกลงเล่นไปแล้ว สามสิบสี่ นัดมีอยู่ หกสิบหก คะแนนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเจ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ไป ห้า ยิงได้ สามสิบสอง ประตูเสีย ยี่สิบห้า ประตูอัตราวินเรทอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head สิบ นัดหลังสุดก็เป็นสตุ๊ตการ์ตชนะมา ห้า นัดเสมอ สอง นัดและแพ้ไปถึง สาม นัดผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันยี่สิบ สตุ๊ตการ์ตเล่นในบ้านและชนะฮัมบูร์กไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสตุ๊ตการ์ตกันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ สี่ นัดเสมอ สี่ นัดและแพ้ไป สอง นัดผลงานนัดล่าสุดที่สตุ๊ตการ์ตลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลบุนเดสลีกานัดปิดท้ายฤดูกาลสตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านและเสมอฮอฟเฟนไฮม์ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ดูผลงานของฮัมบูร์กกันครับ สิบ นัดหลังสุดฮัมบูร์กก็ชนะมาได้ ห้า นัดเสมอ สอง นัดและแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ฮัมบูร์กลงเล่นก็ลงเล่นในลีกฮัมบูร์กออกไปเยือนซานเฮาเซ่นและชนะมาได้สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูความพร้อมในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตเกมนี้ยังต้องรอทดสอบความฟิตของโทมัสคาสตานาสศูนย์หน้าตัวหลักของทีมครับส่วนผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นๆก็พร้อมลงสนามในนัดนี้ได้ครับเกมนี้สตุ๊ตการ์ตของกุนซือเซบาสเตียนโฮเนส ก็จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้ฟาเบียนแบทโลสามเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้มีวัตดาม่าแอนตอนจะลงคุมเกมรับร่วมกับคอนสแตนตินอฟอีกคนหนึ่งเป็นฮิโรกิอิโตะมิดฟิลด์ตัวรับสองคนวันนี้เป็นฮาตาคานคาราซอจะลงเล่นร่วมกับวาตารุเอนโด วิงแบ็กซ้ายเกมนี้ใช้บ็อกนาโซซาฝั่งขวาเป็นโยซาฟักโนมันมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนวันนี้เป็นซีลาสฟันดูจะลงเล่นร่วมกับติอาโกบาเลลอสส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้เซลูกีลาซี่มาดูฝั่งทีมเยือนฮัมบูร์กกันบ้างนะครับกุนซือของทีมอย่างทิมวอเตอร์เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมาสี่รายผู้เล่นตัวหลักๆที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็ยังมีโนอาคาสเตอร์บัก ลาซิโอเบนเนสอีกคนหนึ่งก็เป็นอันดัสเนเมตสามคนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บครับไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้และเกมนี้ทางฮัมบูร์กก็หมดสิทธิ์ใช้งานมาริโอวูสโควิดที่ติดโทษแบนอยู่ครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้ดาเนียลฮอยเออร์คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนวันนี้เป็นโยนัสเดวิดจับคู่กับเซบาสเตียนโซนเลาแบ็คขวาเกมนี้ใช้มอริสเฮเยอร์แบ็คซ้ายเกมนี้ใช้มิโลมูเฮมมิดฟิลด์สามคนวันนี้เป็นซอนนี่คิดเทลจะลงเล่นร่วมกับโยนัสเมดเฟิร์ตอีกคนหนึ่งใช้แอนซี่ซูโฮเนนสองมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้เป็นชองลุกดอมเป้จับคู่กับแลนฟอร์ดเยโบส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้โรเบิร์ตเนสตากัสเซล เกมนี้มาเจอกันนะครับมีตั๋วฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นเดิมพันเกมนี้จะลงเล่นเป็นนัดแรกในบ้านของสตุ๊ตการ์ตก่อนผลงานโดยรวมสามนัดหลังสุดของสตุ๊ตการ์ตก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ชนะมาได้หนึ่งนัดและเสมอมาอีกสองนัดมาเจอฮัมบูร์กครับผลงานโดยรวมสามนัดหลังสุดทำผลงานได้ดีมากครับเพราะชนะมาได้สามนัดรวดเลยแต่สถิติ head to head ที่เจอกันเองเป็นสตุ๊ตการ์ตที่ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยสองนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านสตุ๊ตการ์ตสตุ๊ตการ์ตชนะฮัมบูร์กมาทั้งสองนัดเลยนะครับเรทราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สามลูกโค้ชเฮียว่าสตุ๊ตการ์ตได้เปรียบที่เล่นในบ้านก่อนแล้วตัวผู้เล่นค่อนข้างพร้อมกว่าครับแล้วก็น่าจะใช้ความได้เปรียบที่เล่นในบ้านเก็บชัยชนะมาได้ในนัดนี้ก่อนครับแล้วเรทราคาคู่นี้ค่อนข้างต่อแพงด้วยครับต่อถึงครึ่งควบลูกชนะหนึ่งลูกก็ยังได้แค่ครึ่งเดียวแต่โค้ชเฮียกลับมองว่าสตุ๊ตการ์ตวันนี้เก็บชนะในบ้านได้แน่นอนครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อสตุ๊ตการ์ตสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่สตุ๊ตการ์ตจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างฮัมบูร์กไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปครับ เป็นฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์รอบเพย์ออฟนัดแรก เป็นการพบกันระหว่างฮีเรวีน ทีมอันดับ แปด ในลีก จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ทเวนเต้ ทีมอันดับ ห้า คู่นี้คิกออฟเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า เรทราคาคู่นี้ครับให้ เอฟ ซี ทเวนเต้ทีมเยือนเป็นต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม มาดูผลงานของทั้งคู่ในเกมนี้กันนะครับ เจ้าบ้านฮีเรวีน จบอันดับ แปด ในลีก ลงเล่นไปแล้ว สามสิบสี่ นัด มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ไป แปด ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู เสีย ยี่สิบหก ประตู อัตราวิเลียดอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูทีมเยือน เอฟ ซี ทเวนเต้ครับ จบอันดับ ห้า ในลีก ลงเล่นไปแล้ว สามสิบสี่ นัด มีอยู่ หกสิบสี่ คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเจ็ด นัด ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ไป หก ยิงได้ ยี่สิบ ประตู เสีย สิบหก ประตู อัตราวิเลียดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผลงานการพบกันเอง Head to Head สิบ นัดหลังสุด ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันนะครับ เป็นทางเจ้าบ้านฮีเรวีนชนะ สอง นัด เสมอ หก นัด และแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็ลงเล่นในลีกฮอลแลนด์ เมื่อเดือนมีนาคมนี้ครับ เอฟ ซี ทเวนเต้เปิดบ้านและเสมอกับฮีเรวีนไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม และนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ฮีเรวีนก็เปิดบ้านและชนะ เอฟ ซี ทเวนเต้มาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของฮีเรวีนกันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ฮีเรวีนลงเล่น ก็ลงเล่นในลีกฮอลแลนด์นัดสุดท้าย ฮีเรวีนเปิดบ้านและชนะโกอาเฮดอีเกิลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูผลการแข่งขันของ เอฟ ซี ทเวนเต้กันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้ถึง เจ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็นัดปิดฤดูกาลเช่นกันครับ เอฟ ซี ทเวนเต้ก็โชว์ฟอร์มดีครับ ชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นและแผนการเล่นกันนะครับ เกมนี้ฮีเรวีนของกุนซือคีธแวนวันเดอร์เลนน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา สาม รายครับ ผู้เล่นที่ยังเจ็บอยู่ก็มีสเวนฟานบิก จูดฟานอาร์เกน แล้วก็ยังรอทดสอบความฟิตของผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างแอนดี้นอฟเฟิร์ส ถ้าฟิตสมบูรณ์ก็พร้อมลงสนามในนัดนี้ได้ครับ ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูน่าจะใช้แอนดี้นอฟเฟิร์ส กองหลังก็ยังมีตัวหลักอย่างพาเวลบอสนีวิช เกมนี้จะลงเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับ แวนออตเทล กองกลางก็ยังมีผู้เล่นอย่างทอมเฮ ไมอนโอซัน อีกคนหนึ่งใช้อานัททาฮิลี่ ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ตัวหลักอย่างซิดนีย์แวนฮอยกิเกน มาดูฝั่งทีมเยือน เอฟ ซี ทเวนเต้กันครับ เกมนี้กุนซือลอยแจน น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา สาม รายครับ ผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บก็ยังมีมิเคลซาดิเล็กกับมีฮิวเกอร์ แล้วก็รอทดสอบความฟิตของแม็กเบิร์น เป็นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้ลาร์สอันเนอร์ สตอล คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้ฮูริโอแพ็กซูเอโล จับคู่กับโรบินฟอปเปอร์กองกลางสามคนมีมิเชลวิล มีคัสซาลีเล็ก อีกคนหนึ่งเป็นลามิดเซอร์โลกี้ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้แมนเฟดอลอนโซ เกมนี้มาเจอกันของทั้งสองทีมนะครับฮีเรวีนจบอันดับ แปด มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน มาเจอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ที่จบอันดับ ห้า มีอยู่ หกสิบสี่ คะแนน แล้วก็มีแต้มห่างกันถึง สิบแปด คะแนนครับ ผลงานโดยรวมช่วงหลังนะครับ เป็น เอฟ ซี ทเวนเต้ที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากเลยครับ ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นนะครับ ก็ชนะมาได้ถึง สี่ นัด และเสมอมาได้อีก หนึ่ง นัด ส่วนทางเจ้าบ้านอย่างฮีเรวีน ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ครับ ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด และผลงาน Head to Head ในฤดูกาลนี้ที่เจอกัน ก็เป็นทางฮีเรวีนที่ทำผลงานได้ดีกว่า สอง นัดที่ลงเล่นทั้งเหย้าทั้งเยือนก็ยังไม่แพ้ให้กับ เอฟ ซี ทเวนเต้เลยในราคาคู่นี้ครับ ให้ทางทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี ทเวนเต้ต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม เกมนี้โค้ชเฮียมองว่าฮีเรวีนได้เปรียบที่ในบ้าน ก็ไม่น่าจะแพ้ทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี ทเวนเต้ในนัดนี้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองฮีเรวีน สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ฮีเรวีนจะเปิดบ้านและเสมอทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี ทเวนเต้ไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปครับ เป็นการพบกันระหว่างอูเทคทีมอันดับ เจ็ด จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตาลอสเตอร์ดัมทีมอันดับ หก คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอูเทคต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม มาดูผลงานของทั้งคู่กันครับ เจ้าบ้านอูเทคจบอันดับ เจ็ด ในลีก ลงเล่นไป สามสิบสี่ นัด มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบเจ็ด นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ไป สี่ ยิงได้ ยี่สิบ ประตู เสีย สิบห้า ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูผลงานของสปาร์ตาลอตเตอร์ดัม จบอันดับ หก ในลีก ลงเล่นไปแล้ว สามสิบสี่ นัด มีอยู่ ห้าสิบเก้า คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบเจ็ด นัด ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ไป สี่ ยิงได้ ยี่สิบแปด ประตู เสีย สิบเก้า ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงาน Head to Head ทั้งคู่เจอกันครับ สิบ นัดหลังสุด เป็นทางอูเทคที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากเลยครับ ชนะได้ถึง เก้า นัด และเสมอ หนึ่ง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น ก็ลงเล่นในลีกฮอลแลนด์ อูเทคออกไปเยือนสปาร์ตาลอสเตอร์ดัม และชนะมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอูเทคกันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ ห้า นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น ก็เล่นในลีกฮอลแลนด์เมื่อนัดปิดฤดูกาล อูเทคเล่นในบ้านครับ และชนะเอมเมนไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสปาร์ตาลอสเตอร์ดัม สิบ นัดหลังสุด สปาร์ตาลอสเตอร์ดัมก็ชนะมาได้ หก นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เป็นฟุตบอลลีกฮอลแลนด์นัดปิดฤดูกาล สปาร์ตาลอสเตอร์ดัมออกไปเยือนโกนิงเก้น และชนะมาได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ มาดูความพร้อมในเกมนี้กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านอูเทค ของกุนซือมิคาเอลซิลเบอร์บาเออร์ เกมนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บสามรายครับเล่นที่บาดเจ็บอยู่ก็ยังมีอามินยูเนส นาโอกิมาเอดะ อีกคนหนึ่งเป็นลามอนเฮนริก สามคนนี้ยังบาดเจ็บอยู่ครับ แล้วเกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นอย่างไมค์แวนเดอร์โฮนที่ติดโทษแบนส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูยังเป็นวาลิซิออส บากาส คู่เซนเตอร์ฮาฟวันนี้ใช้นิกเวียเกอร์เวอร์ลงเล่นร่วมกับทอมมี่ มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเป็นแยนทูรันสตาจับคู่กับซานบอสโดกัน มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ใช้ซานเดอร์แวนเดอร์สตีก ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นอนาตาซิออสศูนย์หน้าชาวกรีซ มาดูทีมเยือนสปาร์ตาลอสเตอร์ดัมกันครับของกุนซือมัวริกสไตร์เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับ เกมนี้ต้องรอทดสอบความฟิตของผู้เล่นคนสำคัญอย่างยูเนสนามลี่กับไมก้าปินโต ถ้าผ่านความฟิตก็พร้อมจะลงสนามในนัดนี้ได้เลยนะครับเฟผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้นิกโอลิก คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นบาร์ตวิเลน จับคู่กับอาดิลอาซา มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเป็นโจซัวคีโตเลโน จะลงเล่นร่วมกับโจนาธานเดกุสมัน มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ใช้ยูเนสนามลี่ ศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นโทเบียสเลาลิสเซน ศูนย์หน้าชาวนอร์เวย์ เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ ของทีมที่จบในลีกอันดับ หก กับอันดับ เจ็ด ที่มีคะแนนห่างกันอยู่แค่ ห้า คะแนน ผลงานโดยรวมช่วงหลังของทางเจ้าบ้านอูเทคก็ทำผลงานได้ดีกว่าครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงาน สาม นัดหลังสุดในบ้าน อูเทคก็เป็นฝ่ายชนะรวดมาทั้ง สาม นัดเลยครับ มาเจอทีมเยือนอย่างสปาร์ตาลอสเตอร์ดัมในเกมนี้ ที่ผลงานช่วงหลังในการเล่นเป็นทีมเยือนก็ทำผลงานได้ดีเช่นกันครับ ห้า นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด แต่ที่น่าสังเกตก็คือผลงานการเจอกันเอง head to head ที่เป็นทางอูเทคที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากเลยนะครับ สิบ นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้กับสปาร์ตาลอสเตอร์ดัมเลย แล้วก็ชนะมาได้ถึง เก้า นัดเลยครับ เรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านอูเทคต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าสถิติมันฟ้องครับ จากการเจอกันเองของทั้งสองทีม คู่นี้โค้ชเฮียมองยังไงอูเทคที่เกมนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วย ก็จะสามารถเอาชนะทีมเยือนอย่างสปาร์ตาลอสเตอร์ดัมไปได้ก่อนครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่ออูเทค สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่อูเทคจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างสปาร์ตาลอสเตอร์ดัมได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับ ก็เป็นฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกรอบเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่สกอตติชพรีเมียร์ลีก เกมนี้ลงเล่นเป็นนัดแรกครับ เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างแพทริกทิสเทลทีมอันดับ สี่ ในลีกแชมเปี้ยนชิพสกอตแลนด์จะเปิดบ้านพบกับลอสเคาน์ตี้ทีมอันดับ สิบสอง ในสกอตติชพรีเมียร์ลีก คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงเรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านแพทริกเป็นต่อปอปอ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านแพทริกทิสเทลจบอันดับ สี่ ในลีกแชมเปี้ยนชิพของสกอตแลนด์ ลงเล่นไป สามสิบหก นัด มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน สิบแปด นัด ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ ยิงได้ สามสิบเก้า ประตู เสีย ยี่สิบ ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดูผลงานทีมเยือนลอสเคาน์ตี้ครับ จบอันดับ สิบสอง ในพรีเมียร์ลีกสกอตแลนด์ ลงเล่นในลีกไปแล้ว สามสิบสาม นัด มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน สิบหก นัด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไป สิบ ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย ยี่สิบห้า ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head สิบ นัดหลังสุด เป็นทางเจ้าบ้านแพทริกทิสเทลชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ฟุตบอลถ้วยในสกอตแลนด์ครับ แพทริกทิสเทลเล่นในบ้านได้เสมอลอสเคาน์ตี้ ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านแพทริกทิสเทลกันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ เจ็ด นัด และเสมอ สาม นัด งานการเล่นนัดล่าสุดก็ออกไปเยือนอาร์ยูไนเต็ดในนัดปิดฤดูกาล แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของลอสเคาน์ตี้กันครับ สิบ นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หก นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เป็นฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาล ลอสเคาน์ตี้ออกไปเยือนคิวมานอกและแพ้มาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ ด้านตัวผู้เล่นเจ้าบ้านก็น่าจะพร้อมมากกว่าครับ เพราะเกมนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเลยครับ ส่วนทางทีมเยือนลอสเคาน์ตี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา สาม ราย แต่ line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาเลยนะครับ เล่นราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านแพทริกทิสเทลเป็นต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าแพทริกทิสเทลเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีครับ ดูจากการลงเล่นในบ้าน สิบแปด นัด ก็ชนะได้ถึง สิบ นัด และแพ้ไปเพียง สี่ นัด มาเจอทีมเยือนอย่างลอสเคาน์ตี้ ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีครับในฤดูกาลนี้ ลงเล่นไปแล้ว สิบหก นัด ชนะมาเพียงแค่ สาม นัด และแพ้ไปถึง สิบ นัด และผลงานช่วงหลังของแพทริกทิสเทลเจ้าบ้านก็ทำผลงานได้ดีมากครับ ห้า นัดหลังสุดก็ชนะได้ถึง สี่ นัด และเสมอมาอีก หนึ่ง นัด ใน สิบ นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าแพทริกทิสเทลมีผลงานได้ดีในการเล่นในบ้าน น่าจะสู้กับทีมเยือนอย่างลอสเคาน์ตี้ได้อย่างสนุกครับ แล้วก็ไม่น่าจะแพ้ในบ้านในเกมนัดนี้ด้วยครับ เต็มที่ถ้าเสมอกันก็เสียแค่ครึ่งเดียว แต่ถ้าชนะในนัดนี้ได้ก็กินเต็มเลยนะครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านแพทริกทิสเทล สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างแพทริกทิสเทลจะชนะทีมเยือนอย่างลอสเคาน์ตี้ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไป เพื่อนๆท่านไหนที่คิดตรงกับโค้ชเฮียนะครับจะลงทุนก็ขอให้รับทรัพย์กันทุกคนเลยนะครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีนะครับทั้งสี่คู่เริ่มที่คู่แรกสตุ๊ตการ์ตพบกับฮัมบูร์กเรทราคาเปิดที่สตุ๊ตการ์ตต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สามลูกคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อสตุ๊ตการ์ตครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาดูคู่ต่อไปครับฮีโรวีนพบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้เรทราคาเปิดมาที่ เอฟ ซี ทเวนเต้ต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองฮีโรวีนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่อูเทคพบกับสปาร์ต้ารอตเตอร์ดัมเรทราคาเปิดที่เจ้าบ้านอูเทคต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่ออูเทคครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงถึงคู่ปิดท้ายครับแพทริกทิสเทล พบกับลอสเคาน์ตี้เรทราคาเปิดที่เจ้าบ้านแพทริกทิสเทลต่อปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแพทริกทิสเทลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับครบถ้วนกันแล้วนะครับสำหรับทั้งสี่คู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดกันก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเฮียอีกครั้งนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ